ขอต้อนรับเศรษฐีใหม่ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะจูนขอเรียกตัวเองชื่อจูนนะคะ จูนเป็นใครรู้จักคร่าวๆก่อน จูนเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ ที่ผ่านงานประจำเคยทำงานประจำมา แล้วก็ผ่านการแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จูนผ่านโมเดล2ลูกจ้างสองแบบนี้มาก่อนนะคะ เราทำงานประจำนานไหมจูนบอกตรงจูนทำงานประจำไม่ค่อยนานนะคะ ส่วนใหญ่จูนจะทำแบบเป็นจ็อบ แล้วเราก็รู้ว่างานประจำอ่ะไม่รวย นี่คือสิ่งที่มันเรารู้อยู่แล้วนะคะ การทำถามว่างานประจำดีไหมดีค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี ทุกอาชีพดีหมดนะคะ ดีหมด แค่งานประจำไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเรานั่นเอง วันนี้เป้าหมายของจูนคือจูนต้องการรวย จูนต้องการให้ครอบครัวสบาย จูนต้องการให้พ่อแม่สุขสบาย จูนต้องการให้ครอบครัวของจูนอ่ะ ไม่ต้องลำบากอ่ะ ไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่ต้อง ลำบากต่อไปอะค่ะ จูนก็เลยมีเป้าหมายชัดเลยที่ว่าเราไม่ต้องการเป็นลูกจ้าง เพราะการเป็นลูกจ้างมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับเรา เพราะการเป็นลูกจ้างมันมีเวลาจำกัด โดยนายจ้างคุมเราไปหมดแล้วค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นแล้วล่ะ ไปทำงานอย่างอื่นได้เลยการเป็นลูกจ้าง เพราะชีวิตทั้งชีวิตเราทุ่มไปกับการได้รับเงินเดือน จูนได้รับเงินเดือนเยอะนะคะ ตอนที่จูนเป็นลูกจ้าง จูนบอกได้เลยครึ่งแสนต่อเดือนที่การที่เราเป็นลูกจ้างนะคะ แต่เรารู้ว่า แต่จูนรู้ว่าจูนมีศักยภาพ จูนเลยไม่ต้องการที่จะอยู่ในองค์กรแล้วก็ทำงานประจำนะคะ จูนก็ผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จูนทำธุรกิจส่วนตัวเยอะหลายอาชีพนะคะ แล้วอาชีพที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ จูนทำธุรกิจส่วนตัวด้านสถานบันเทิง ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ สถานบันเทิงเป็นยังไง แต่จูนทำธุรกิจด้านเกี่ยวกับต่างชาตินะคะ จูนไม่ได้ทำเกี่ยวกับคนไทย ลูกค้าเราส่วนใหญ่ 99% เป็นญี่ปุ่น อีก 1% เป็นฝรั่งมั่งจีนมั่งเกาหลีบ้างที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็โดนผลกระทบ จูนเชื่อว่าผลกระทบโควิดนี้ทุกคนโดนหมด จะโดนมากโดนน้อยโดนอีกเรื่องนึง จูนโดนเต็มๆนะคะ เราไม่มีรายได้จากอาชีพนี้นะคะ โดยแต่เราก็ยังต้องจ่ายเรื่องของค่าเช่า ค่าเช่าสุขุมวิท24 ค่าเช่าครึ่งล้านต่อเดือน ที่เราต้องจ่ายนะคะ โดยเราไม่มีรายได้เลยจากธุรกิจนี้ แต่จูนเป็นคนหนึ่ง ที่จูนรู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอนในสิ่งที่เราทำอยู่เสมอไป แล้วจูนก็เป็นคนที่นักเรียนรู้นะคะ จูนทำอาชีพหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เปิดธุรกิจนี้อย่างเดียว จูนทำด้าน ด้านการลงทุนนะคะลงทุนพอร์ตหุ้นเทรดด้วยนะคะอันนี้อาชีพนี้จูนทำมา4 ปี 5 ปีแล้วแล้วก็ ทำด้านพวกเครื่องมือแพทย์ที่ส่งออกต่างประเทศ นะคะแล้วจูนเห็นอะไรในโมเดลนี้ จูนบอกตรงนะคะ จูนเห็นตั้งแต่วันแรก วันนี้มีวิกฤต2อย่างคุณรับมือได้คุณโชคดีเมื่อไหร่คุณรับมือไม่ได้คุณอาจจะปิดกิจการหรือคุณอาจจะ เจ๊งไปก็ได้จริงไหมคะวันนี้ธุรกิจมี2แบบ วันนี้จูนกลัวนะคะจูนก็เลยหาช่องทางหลายช่องทางเลยทำให้รู้ว่าคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือตัวเรา จูนเข้าใจเรื่องนี้อะไรที่เราควบคุมได้นั่นคือแน่นอนเมื่อไหร่ที่ควบคุมสิ่งนั้นไม่ได้คุณไม่มีทางแน่นอนในชีวิตคุณนั่นคือสำคัญค่ะวันนี้จูนก็เลยมองหานะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง วันนี้จูนเห็นช่องทางนี้คือคำว่าเสร็จ เสร็จในที่นี้คุณไม่ต้องออกแรงทำต่อไปเมื่อไหร่ที่คุณสร้างโมเดลนี้มันเสร็จคุณก็เก็บกินยาวๆจูนเห็นโมเดลนี้วันแรกนะคะจูนพูดตรงๆคำว่าแฟรนไชส์ วันนี้คุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ถ้าคุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ คุณอยากขายแฟรนไชส์ให้มากหรือให้น้อยคะ
มาก
วันนี้ไม่แปลกใจที่ประมาณ4เดือนจูนขายแฟรนไชส์เกือบ400แฟรนไชส์เข้าเดือนที่5นะคะเกือบ400แฟรนไชส์ที่เราขายไปเพราะเรารู้ว่า แฟรนไชส์ที่คุณขายมากเท่าไหร่สิ่งสำคัญที่สุดที่กินยาวๆคือค่าผงกาแฟเมื่อกี้พี่ศิลธรรมพูดไปแล้ว วันนี้นะคะจูนโฟกัสที่คำว่าหมื่นแฟรนไชส์นะคะที่จะทำและกินยาวๆคือค่าผงกาแฟวันนี้จูนเห็นโมเดลนี่คือคำว่าเสร็จ เสร็จโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอีกต่อไปและคุณก็เก็บกินยาวๆวันนี้จูนเห็นโมเดลนี้คือเรื่องนี้ไม่แปลกใจที่จูนใช้เวลาแค่5เดือน400แฟรนไชส์นะคะในการที่เราทำเพราะเรารู้ว่าเราสร้างให้เสร็จค่ะ ขายค่ะขายโมเดลนี้ให้คนค่ะเพราะคำว่า Master Franchise คุณถ้าคุณไปซื้อเองคำว่า Master Franchise คุณอาจจะซื้อหลักล้าน หลายหลายล้านหลายเป็นพันล้านหรือหมื่นล้านเหมือนเจ้าสัวที่เขาขายที่เขาซื้อกล้าซื้อโมเดลคำว่า Master Franchise วันนี้จูนเข้าใจคำว่า Master Franchise นะคะแล้วจูนก็ขายโมเดลนี้ให้กับผู้คน นะคะวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดจูนกลัวว่าถ้าเราไม่ทำเราจะสูญเสียอะไรมากกว่า วันนี้ถ้าคุณเห็นโมเดลนี้นะคะจูนกลัวจูนจะสูญเสียโอกาสนี้จูนวิ่งเข้ามาทำโดยที่จูนไม่คิดอะไร โดยจูนได้แต่เราเห็นโมเดลนี้ที่ชัดเจนนะคะ เห็นโมเดลนี้ชัดเจนแล้วจูนก็ขายโมเดลนี้ คำว่า Master Franchise ให้กับคนของเราให้กับนักธุรกิจที่เขาเห็นโอกาส คำนี้แพงนะคะ แพงมากคำว่าโอกาส ถ้าคุณไม่เห็นคุณอาจจะสูญเสียโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะวันนี้จูนเห็นโมเดลนี้นะคะในการที่ว่าจูนจะสร้างยังไงให้ถึงหมื่นแฟรนไชส์ในระยะเวลาปีนี้หรือ2ปีนี้ที่จูนโฟกัสอยู่นะคะวันนี้โมเดลนี้สามารถสร้าง คำว่าเสร็จให้เราได้ เสร็จในที่นี้คุณไม่ต้องทำตลอดชีวิตนั่นเองแล้วคุณก็เก็บกินยาวๆตลอดชีวิตนั่นเอง ใครไม่เข้าใจมั้งคะ วันนี้นะคะหมื่นแฟรนไชส์ วันละถุง ใช้ถุงกาแฟ วันละถุง1แฟรนไชส์ถ้าคุณมี 10,000 แฟรนไชส์ แล้วหนึ่งตู้ใช้30ถุง คุณคิดตัวเลขดูนะคะเล่นๆเดือนหนึ่ง600,000แล้วค่ะที่เป็นค่าผงที่คุณจะกินยาวๆและไม่แปลกใจวันนี้จูนโฟกัสที่ 10,000 นะคะจูนโฟกัสที่ 10,000 สาขาที่เราจะขายแฟรนไชส์ไปแบบนี้วันนี้จูนเห็นโมเดลนี้นะคะจูนเห็นตั้งแต่แรกอย่างที่จูนบอกคำว่าจูนชอบคำว่าเสร็จ โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงนะคะคุณหาโมเดลนี้ให้เจอนะคะแต่วันนี้จูนเจอแล้วนะคะแล้วจูนก็วิ่งแล้วจูนไม่คิดอะไรนะคะในการสร้างโมเดลนี้แล้วก็สร้างสิ่งที่คำว่า Master Franchise ให้กับคนของเรา เขาเป็น master กันหมดทุกคนนะคะวันนี้คุณได้สิทธิ์การเป็น master แล้วในการเป็นตู้แรกวันนี้ใครที่ไม่มีตู้ให้รีบมีตู้ให้เร็วเพราะสิทธิ์เรื่องแรกคือสิทธิ์คำว่า master ของคุณนั่นแหละค่ะ สิทธิ์ที่คุณได้สิทธิ์ในการขายเท่าไหร่ก็ได้ ขายโมเดลนี้ เท่าไหร่ก็ได้จะเป็นหมื่นก็ได้อันนี้บริษัทให้สิทธิ์การเป็น master ของพวกเราแล้วนะคะวันนี้จูนเห็นโมเดลนี้จูนก็ทำโดยที่ไม่คิดเพราะรู้ว่า1ตู้ใช้30ถุง1ตู้1แฟรนไชส์ใช้30ถุงแล้วถ้าหมื่นแฟรนไชส์คุณจะได้เท่าไหร่วันนี้ตัวเลขเป็นตัวเลขอัศจรรย์ก็อยู่ที่คุณจะเห็นนะคะวันนี้สิ่งที่จูนเห็นจูนเห็นโอกาสแล้วจูนก็วิ่งแล้วก็ ขอให้ทุกคนเห็นเช่นกันนะคะแล้วมีหมื่นสาขาด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ